สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวร้านเอเชียค่ะ วันนี้เข้ามาที่ร้านเอเชียปุ๊บก็เจอมะม่วงเลยจ้ามะม่วงนี้มาจากเม็กซิโกนะคะ
สบู่เหรียญ ดูไหม
แพ็คนี้ราคาก็อยู่ที่ 410 บาทค่ะ มี 6 ลูกเองจ้า มาต่อด้วยลำไยค่ะเพื่อนๆ ถุงนี้ก็เป็นเงินไทยนะคะอยู่ที่
ลำไย13 เหรียญค่ะเพื่อนๆกินแล้วก็คันคอ
440 บาท เช่นกันค่ะ แต่ไม่ทราบว่ามาจากไหนเนาะเดี๋ยวแอนก็จะเอาไป 1 ถุงค่ะ
จะเอาลำไยไปถุงหนึ่งเอาลำไยไปถุงหนึ่ง
และวันนี้แอนก็จะซื้อมะขามหวานด้วยนะคะแต่ปกติแล้วกล่องมันจะเป็นสีแดงเนาะวันนี้เป็นสีม่วง
มะขามอีกแล้วมะขาม อ้าวมันสีนี้ แต่มันมาจากเมืองไทยนะ
ก็น่าจะคนละบริษัทนะคะเดี๋ยวลองไปกินดูนะคะว่าหวานหรือเปล่า
บริษัทเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้คนละบริษัท ลองดูเอา2กล่อง ขายดีนะเนี่ยดูเขาเรียงเต็มแล้ววันนี้ใกล้หมดแล้วเนี่ย มะขามหวานขายดีนะเดี๋ยววันนี้แอนก็จะเอามะขามหวาน2กล่องแล้วก็อันนี้หนึ่ง รถอยู่นี่นะ คนละบริษัทนะเนี่ยเพื่อนๆ นะ ลำไยนี่ไม่รู้มาจากไหนนะ อ่ะไป อันนี้ก็เป็นผัก พาเพื่อนๆมาดู มาชมผัก ผัดกะเพราเห็นไหม เอาไปอันหนึ่ง ผัดกะเพรา ไม่มีอีกแล้วเพื่อนๆใบมะกรูดไม่มีอีกแล้ว ใบมะกรูดหายากมาก นี่มะพร้าวก็มีนะ มะพร้าว น้ำมะพร้าว แต่น่าจะมาจากเม็กซิโก นี่ทุเรียนทุเรียน โอ้อยากกินทุเรียนอีกแล้ว อยากกินทุเรียนอีกแล้วจ้าเพื่อนๆวันนั้นซื้อไปประมาณลูกหนึ่ง600 บาทดูเขาแกะดูนะเนี่ยดูดิเนี่ย มีคนแกะดูด้วยเยอะเลย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอกินที่มันมาจากเมืองไทยดีกว่านะ อันนี้มันมาจากเวียดนาม มีคนเขาแกะดูด้วยนะ ลูกนี้หนักโอ้ยลูกใหญ่มากเลยลูกนี้น่าจะประมาณ 1,000 มั้งเนี่ยน่าจะ 1,000 บาทลูกใหญ่แล้วก็หนัก โอ้มะม่วง โอ้พรุ่งนี้จะได้มาอีกนะเนี่ยมะม่วงไม่มีเลยเพื่อนๆดูสิ มะม่วงไม่มีเลย เอาแล้วเราจะได้ทำข้าวเหนียวมะม่วงไหมเนี่ย มะม่วงไม่มีเลยอ่ะ โอ้ยของไม่มีเยอะเลยมะละกอก็ไม่มี หรือเขายังไม่เติม ของขาดเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก อ๋อมะละกออยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปเอา เนี่ยต้นหอมวันนี้จะเอาต้นหอมต้นหอมราคา2 ต้น 1 เหรียญวันนี้ ต้นหอมนี่ก็มีขึ้นมีลงนะไข่ก็มีขึ้นมีลง โอ้อยากกินนึ่งปลา ซื้อปลานิลตัวเบลเลอร์ไป เดี๋ยวจะเอาอันนี้ด้วย แล้วก็พริกแดงพริกเขียวพริกแดง ช้อปปิ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้แอนได้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปจ่ายเงินค่ะ วันนี้ของขาดเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าของก็ยังเต็มคันรถของเราอยู่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ 400 กว่าเหรียญนะคะ ขายในแต่ละครั้งแอนจะซื้อของประมาณเท่านี้ค่ะ 400 เหรียญหรือ 500 เหรียญค่ะ